วันนี้ลูกค้านำ iPad Air สี่ มาให้เราลอกกระจกจอนะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำตกมาค่อนข้างแรงนะครับ หน้าจอแตกละเอียดแต่ยังสัมผัสทัชสกรีนได้นะครับ แต่ก็ยังสามารถลอกกระจกจอได้นะครับ เดี๋ยวจะไปทำการลอกกระจกจอ iPad Air สี่ กันนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาแกะหน้าจอและนำหน้าจอมาลอกกระจกจอที่แตกออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเรามาปั่นกาวบนหน้าจอก่อออกนะครับ และนำหน้าจอไปทำความสะอาด เสร็จขั้นตอนนี้เราก็นำกระจกจอที่เราได้เตรียมไว้นะครับ มาวางบนหน้าจอ และนำไปเข้าเครื่องอัดสูญญากาศนะครับ ข้อดีของการลอกกระจกจอนะครับ เราก็ได้หน้าจอเดิมแท้ที่ติดเครื่องนะครับ แถมราคาประหยัดกว่าเปลี่ยนจอยกชุดอีกด้วยนะครับ อัดหน้าจอเสร็จนะครับ เรานำหน้าจอไปเข้าเครื่องไล่ฟองอากาศอีกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จขั้นตอนนี้เราก็นำหน้าจอที่ได้นะครับ ไปประกอบกับเข้าเครื่องลูกค้าได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับวิธีการลอกกระจกจอ iPad Air สี่ นะครับ ฝากผลงานทางร้านช่างกิ๊กService ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากสอบถามอาการเสียนะครับ สามารถทักลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม